ทีมงานของ
หนุ่มโรงขวดนะครับ
รางวัลไทยเป้าหมายที่495ขอทีมงาน หนุ่มโรงขวดจงตกตาม
ทะลุติดวะทะลุทะลุ ทะลุ ไปลูกไป ไปได้นะครับ ไปได้สบายมากนะครับ ทีมงานหนุ่มโรงขวดนะครับ การเดินทางดีมากๆนะครับเนียนมากๆเนียบมากๆนะครับทรง โอ้บินได้จำๆเพื่อนนะครับพี่น้องครับหนุ่มโรงขวดนะครับบินจำๆเลยนะครับ ไปลงล่างไป ไปลงล่างไป
ไปบอกว่า จะ ตีลังกาปึ๊บโอ้ถ้ามีแต่ไหน เป็นวัดบังอยู่แล้วนะครับ หมุนตีนกเก็บแย่
หมุนตีมุกแสบๆนะครับเบาๆนะครับหนุ่มโรงขวด เบานะครับพี่น้องครับทีมงาน หนุ่มโรงขวดนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ
ด้านซ้ายของฝาเทียมครับมีทางดูเป็นขาวบางๆ มันจะทนที่รอบจะจัด300 ผ่าน หันมาดูหันมาดู หมวกใครหมวกมัน หมวกมีหลายใบนะ
เบานะครับ
บางใบมีราคา10 บาทก็มี เป็นสีเป็นวงที่อย่าบอกที่เก็บจัด ครับเดี๋ยวมันอยู่นี่คุณ ดำๆไล่ๆอยู่ดอกที่นอกคุณวัดดำๆไล่ๆนะครับหางมันดูสูงขึ้นไปน้อยเดียวนะครับ330 ผ่าน
30 ผ่านนะครับ
กลุ่มควันของเขา กำลังจะแตะด้านบนครับควันห่างๆเท่าครับแตะ40 ผ่าน
40 ผ่านแล้วนะครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งกันไปเรื่อยๆบอกให้บอกมันได้ เขาคู่นี่บ่ได้ คู่นี่เขาให้บ่ คู่สามเหลี่ยมเป็นบ่แต่
เบานะครับ
เขาให้บ่
70แล้วครับ70
แล้ว 70 ผ่าน ครับเบิ่งแล้วมันจะมาหูอยู่นะครับผมไปนั่งครับ80 ผ่าน
80 410นะครับพี่น้องครับเบิ่งเลข410นะครับ
ขาวอยู่เรื่องหูขึ้นไปเด้อ ครับเป็นขาวอยู่ เครื่องงูขึ้นไปนะครับ 90 ผ่าน ครับเบิ่งไปเบิ่งมานี่ บางสิบปีนี่บ่ทันบังนะครับ 400 ผ่าน มันมาเป็นน้ำดำแล้วนะครับ เคลื่อนตัวมาหลุดพักเข้ามามันจะเป็นพื้นถึงแจ้งนะครับ พื้นถึงแจ้งที่ไต่เข้ามาครับครับก็เริ่มเข้าหูในส่วน10 วินะครับ ทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ ลดระดับตามลงมา เตอร์420
420 คะแนนนะครับ
420 นะ